อยู่ดักนี่
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะครับ พบกับเราช่องพังปีใหม่ Channel มาแล้วครับ มาแล้วครับ สิพากันไปตั้งไหนเนาะวันนี้เนาะ
ไปใส่เนี่ยพากันไปไหนนี่
โอ้
หาปลาโอ้เบิ่งเนี่ย
นะครับประเดี๋ยว
ไปไทยกับคุณตาพริก
หาปลา
หาปลาหาปลาอยู่บ้านไหนครับ
หาปลา
ยังศาสตร์
บ้านยางกษัตริย์บ้านพ่อเรือบ่ครับวันนี้โอ้
บอท่านทอดอันนี้เหรอ
จัดเตรียมครับกำลังเดินทางแล้วครับนี่ครับ เดินทางออกจากบ้านน้องดาวแล้วครับบ้าน เดินทางมุ่งตรงเข้าสู่วัด ไปที่บ้านยางกษัตริย์อำเภอตึก บ้านของนายเหลือมนะครับ ไปหาปลามากินกัน
ตำบล ยังบ้านยังทศาสตร์ตำบลยัง
กำลังเลี้ยวเข้าไป
ตำบลหยังแล้วบ่ฮู้แล้วครับ
สแก
ตำบลตะแกติ อำเภอตะตึก วันนี้มีใครไปบ้างนะครับ มีคุณตาเพชรมีพ่อเลือนนะครับ
หลวงพี่ไปสันป่าเด้อหลวงพี่
พ่ออุ้มบุญ พ่อแก้วตาแล้วก็นี่ครับสีจันทร์คนสวยจานดิม แล้วก็พ่อเลินรักนะครับ โอ้โห
หลวงพี่เอ้ยไปสันป่าเด้อ
วันนี้
นี่
จี้ป่าเด้อหลวงพี่เด้อ
นี่ครับเดินทาง
ไปเสือ เอา
บอกหลวงพี่เสือ
เข้ามาวัดแล้วนะครับนี่ผ่านวัดป่าเกียง
ไปจี้ป่าเสือออกจากถ้ำแล้ววันนี้ เสือออกจากถ้ำแล้ว
นี่ครับ
ว่าใจจริงว่าไอ้
อาจจะขยับขยื่นก็ไม่มีไม้กันสั่นก็ต้องขอไปแฟนคลับครับ FC นะครับที่รับชมครับ
ใจจริงว่าไอ้ลูก เรือ
ดูนะครับเดินทางไปแล้วนะครับนี่
ไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่า
ก็เหลือว่าปลาเยอะครับไปหาปลาอย่างก็มันนี่ปลา
ปลา
ตะเพียน
ปลาไหนไปปลาไหน
ปลาตะเพียน
ปลานิล
ปลานี่ แล้วก็มีติดนะนี่ อ๋อเรามีตะไคร่ครับตะไคร่
ปลาขอไม่เอา
ปลาขอไม่เอาเอาแต่ปลา ตะเพียน
ปลาตะเพียน
กับปลานิล
กับปลานิล
ปลาเก๋ง
ตอนนี้
ปลาเก๋งกับมัน
ศูนย์ว่า60
มองยัง60โอ้ปลาเก๋งไงกับติดเลยล่ะ
โอ้
หาหยังปลาหยังแซ่บปลาเข็งบ่มีดอก
ปลาตะเพียนแล้ว
สุดยอด
เพียนแล้ว
อะไรเหรอ
ไหนเอาเห็นไหนเอานั่นเลยครับ ครับ เยี่ยมเพื่อนไปไปว่าจะเป็น มาดิ นี่ใครพญา
ซื้อ
ครับเดินทางออกจาก
ซื้อยาเจ้าวะ
อาจารย์เอ็มไปว่าจะไปซอยงานเขา
วัดป่านะครับวัดป่าเจียงแล้วนะครับ
ไปแล้ว
มุ่งหน้าไป
ไปนี่เหรอ
มุ่งหน้าไปอำเภอสตึกโอ้โหนี่ครับ
อำเภอสตึก นะครับดูวัวดูควายหน่อย
มานี่
โอ้ดูวัวคุณตาว่าดูนี่ครับบรรยากาศ
โอ้ มองนี่เกิน
เอาไปเจอกันที่
ไป
บ้านตาเจ๊กเลยนะครับ
เอา
มาแล้วครับมาแล้วคร
ไปัลงคือกัน
บมาถึงแล้วนะครับนี่มาถึง
ไปลงคือกันแต่มันลึก
แต่แล้วบุข่อยเอาบ้านเรียกเอาบ้านลาบอยู่หัน
นี่ครับ มาถึงสระพ่อเจ๊กแล้วนะครับนี่
เขาบ่ให้ลง
ถอดครับก็เอาเด้อพี่น้องมาดิ
เอ้ย
ว่าดอกว่าน่ะ
ถูกพอ
นี่ครับ
แต่เจ๊ก
เรามาดักมองนะครับ ไปทำกับข้าววันเกิดชายเลิฟนะครับ วันนี้พ่อรุนโอ้พ่อรุนถือไม้พาย
ถือไว้ทรงเขา
ครับผม
นี่อย่างนี้มีฮอนไม้ไพ่จีนั่น
นี่ พ่ออูดจัดไปครับวันนี้พ่ออูดสิลงใส่หม่องแล้วครับ
แต่เขาพายครั้งเดียวอันนี้มันพายสองครั้ง
ไป
โอ้ยงานวันเกิดก็บ่เคยมีเด้อเด็กแก่งมาหาใส่ปลาเอามาหากินเด้อ
มาไพ่ผมอ่ะ
บ่เคยได้พ่อจังเสียเด้อมื้อนี้ มื้อนี้กำลังมาพ่อ
พ่อเจ๊กสาลึกบ่นี่ สาลึกบ่
มาหาปลานะครับงานวันเกิด
งานวันเกิด
วันเกิดชายเลิฟนะครับได้อรรถรสในการ
มิติใหม่
ไม่เลือกงานวันเกิดของชายเลิฟนะครับวันนี้
เกิดไปเกิดไปเหรอ
นี่ครับ
ฮะ
นี่ก็จะ ดักมองนะครับ ดักมอง ดักตะข่ายนะครับ
คือมา คือมาจากตาจิก
อยากมุดน้ำ ผมจะเพี้ยกี่เดียว
นี่ครับ
ในบ้านเขาจะรอดได้นี่
ดังไฟบ่ดังไฟ
อย่านิ่งกันอย่านิ่งกันดังไฟขึ้น
เดี๋ยว
นะครับจะลงแล้วนะครับ จะลงนะครับ
มาแล้ว
บ่ดัง
นี่ครับพ่ออูดกับพ่อเติงกำลังลงนะครับ ตะข่ายยังไม่ได้ใส่นะครับ แต่พ่อรุนนุ่นก่อไฟไว้นะครับ ก่อไฟไว้
เขาเรียกคาถาอันนี้
กันหนาวนะครับ
มาเด้อมาเด้อ
ก่อพ่อหนาวนะครับ
หลวงพ่อ เอาเดี๋ยว
มอกติดไพ่กับไพ่
ติดมันลงมาไป
มองคือสั่นตัวนี้
ตอนนั้นละปล่อยแล้วเราปล่อยไปเลยไม่ต้องนี่เราไม่ต้องพิธีพิธันเราก็ถืออยู่แล้วเราปลานั่น
แม่นบอก
เออถือว่าไหม้มาละ
โอ้ย
แท้เจ้า
เจ้าก็ตรงไปผมไม่ไป
ว่าแม่นสิได้เอาแต่ลูกกลับบ้านบ่บ่ได้มองนี่ตะไคร่นี่
ยังไปยังอีก
ไม่ต้องใส่เข่งออกใส่ย้อนใส่ย้อนเลยมันขาดมาได้ปลาตัวใหญ่ตือไปไหน
ไว้มาปลาตัวใหญ่นั่นล่ะมันแซ่บ
ว่าเมาทีโพด60มันนี่แม่
ไปหาซื้อตะไคร่ไหม
เอาแก้วมาตะเกียบเอาแก้วมา
โอ้ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ว่าจะสูบสะ
ตะข่าย60นะครับตะข่าย60แต่ว่าเขาว่าปลาบ้านพ่อเลิฟนี่ใหญ่กว่านั้นต้องเอา10 เซนหรือเปล่า
เอ็มลงน้ำ
อ๋อเชี่ยน
ไปปลา
ตัว มาแล้ว
นี่ครับดู
เขา คนมาแล้วเพิ่นว่า
ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อกับข้าวไปวันเกิดชายเลิฟนะครับ กินด้วยกันครับเด็กแก๊งของเราครับ ไหนล่ะปลาคือเหม็นติดตะไคร่ป่ะนี่ โอ้ติดแล้วพุ่นพุ่นติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วครับปลาติดแล้วครับนี่ โอ้ได้แล้วครับได้แล้ว โอ้โห
นี่บ่ถือแล้วตัวนั้น
แม่นแล้วโอ้ยมองหน่อยอีหลีตะไคร่น้อย
โอ้ยปลาน้อยโพด
ใส่มองมันน้อย
ปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนคุณตาเลยนะครับคุณตาพริกทำการ ได้แล้วครับหนึ่งตัวแรกครับตัวแรก
เอามา60เนาะ
ตัวแรกนู่นพูดพูดพูดโอ้ยไปเปลี่ยนมองไหม ติดเต็มเลยป่ะนี่ พูดพูดครับอยู่กลางน้ำนู่นน่ะ
ฮะเอา
ไปบ่ทัน
น้ำใส่ถังก่อนเนาะน้ำใส่ถังเขาเอากินสดๆเอา
ใส่ไม้ไผ่ดิเห็นบ่ไม้ไผ่
มาแล้วครับมาแล้วครับนี่
ถ่ายเด้อ อย่าไปถ่ายเด้อตำรวจอย่าไปถ่ายขึ้นรถเด้อเซม
มือยูทูบสั่นแล้วครับลงน้ำ เย็นครับโอ้โห
หนาวครับหนาว
ตกกันอยู่ที่ซื้อให้บอก
ดูครับ
โอ้
มองพ่ออูดครับ
มีที่คือตะวุด
โอ้โหดูป่าเลยครับ
ของที่ซื้อให้บ่ของนี่นะ
นี่เยอะเยอะอีกนี่
เอ็ม
ฮะ
อันนั้นให้
อย่าง
ใส่อยู่ใส่
นี่
แนะนำ
จะบอกนั่น
อยู่ทำไม
นี่หลายบ่นี่อู้หลายๆเลย
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับนี่
เอานี่
ดูครับมาดูครับโอ้โห
เอา
ปลา
ตอนได้รุดออกมาใส่น้ำเลยเด้อ
สาพ่อเจ๊กนะครับวันนี้
ปลาบาสดๆเอาไปก่อนกินเห็นบ่ล่ะ
ตาย
โอ้โห
บ่ตาย
อีมันจะเอาทิมเรื่องมกแล้วก็ปล่อยใส่น้ำกันโอ้ยคมมัน
ปลาตะเพียนนะครับ
นั่นนะคุ้มมือนั่นนะเฮ็ดหยังมือนั่น
มอง60นะครับนี่ วันนี้เอามองมาเล็กจังเลย
มองหน่อยมองหน่อยมองหน่อยมองแม่นมองไง
เรื่องนะครับโมเดลรู้เรื่องครับ
เดี๋ยวรู้สาพ่อเจ๊กแล้ววันหลังจะมาบอกแม่ปีใหม่ว่าจะมาหาปลา
โอ้ได้เยอะมากครับปลาตะเพียนปลา
ว่าแม่ปีใหม่มาหาปลามาซื่อๆไหม
อะไร ปลาอย่างปลากระต๊อบ
หาปลาง่ายครับนี่
ปลาหมอ
ปลาในบ่อพ่อเจ๊กครับ
ปลาหมอ ไม่ใช่ปลาหมอปลากระต๊อบ
โอ้โห พ้นแล้วว่ามีพุทธาพิก
โมเดลรู้เรื่องเลยครับ
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆ คือ
ตะเพียนกันสิ
สุดยอดเลย พ่อเจ๊กเลี้ยงน่านละบ่ปลานี่
โอ้ยวางงานข่าวแล้วนี่ครับ
โอ้
ปลาตัวใหญ่บ่ทำพ่อปลาตัวหน่อย
ได้ประมาณเดือนสองเดือนสองเดือน
ๆมัน3 เดือน
ตัวน้อยจะได้จานเด้มพุ่นน่ะใหญ่ซ้ำฝ่ามือพุ่น
มองน้อยเนาะมองน้อยก็
มองน้อย
มองปลาใหญ่มันบ่อยู่ดอก
เจ้าว่ามองใหญ่มาเจ้าคือว่ามองใหญ่มาแต่เจ๊ก
นี่ล่ะ
มองใหญ่ใส่บ่มีมอง
เจ้าก้อยบ่ขาดปน
มองไผ่ยา ประเทศนี้
บ่มีมองครับ
อ๋อมันโนครับ
ดูครับ
ดูว่าสันเด้อก็ตัว
สมัครปลดแล้วง่าย
สดนี่ก็ซื่อๆเนาะ
เดี๋ยวต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับถอดนะครับ
อ่า
โอ้ย สมัครปลดแล้วง่ายกว่า
นี่พ่อแก้วตากับ คุณตาพริกนะครับ
ดีมากครับ
มือฉมังเอามือ้
โอ คุณตาพี่
พ่อแก้วตาก็สุดยอดแล้วครับ
จะป
นี่พ่อเจ๊ก
ฮะ
แล้ววะเนาะบัดทีนี้
ด้วย
ครับบนเอาตะป่าเด้ออย่าเอามองเด้อ
มองเอาทิ้งเลยบ่
ทิ้งเลย
เอาไป
โอ้ มองพ่ออูดบอกว่า
ขาเลย ขาเลยทางนั้น
ปลา
ขาเลย
เอาแต่ปลาไฟมองพ่ออูดซื้อใหม่
มองขาเลยอาจจะปลาจะเอามองเด้อแ
ซื้อใหม่
พ่ออูดขายแปลงหญ้า
ต่ว่าจะ
ซื้อใหม่
<laughs> ซื้อใหม่
พอไปแล้วเราก็มาบอกว่า
เดี๋ยวพ่อแก้วตาจะซื้อเองแปลงหญ้า
บางคนเสียว่าอันเรือก็ ของแม่ซีซื้อให้พ่อบุญนะไม่ใช่นะครับพ่ออุ่นขายไปป่าสวนหญ้านะครับ
ใช่
ปลาดุกคนเนี่ย
ปลดปลาดุกโอ้ปลดเอาเองวะโอ้
ผมมานี่ครับ วันนี้นะครับคอมแล้วครับ
ไม่ได้ปลาดุกเนาะ
ปลด
ประเดิมคอมแล้วครับ
โอ้โห ปลาดุกใหญ่ตัวตุ๊ตา นี่เหรอ ยังว่ามองมันหน่อยแต่ปลาใหญ่คักเลยแหละ
โอ้ถือประเดิมมา โอ้ย
ปลาดุกยักษ์
ดุกยักษ์
ของแต่ตัวนี้โอ้ไข่อึงลึงเลยของไข่อึงลึงเลย
ปลากำลังไข่
ว้า
เอาอีกบ่
มันเป็นไข่กินหัวหัน ครับเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับ วันนี้เดินทางกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หมู่บ้านช้างของเรานะครับ เจอเด็กๆเรานะครับ นี่เดินทางกลับบ้านนะครับ อาจจะมีเสียงลมนิดหน่อย ก็ต้องขออภัยเป็น ที่รับชมในขณะนี้ด้วยนะครับ นี่ทางกลับบ้านแล้ว
ไปตามไปสินะครับ
เจอกันที่หมู่บ้านช้างของเราครับ นี่ครับ
ตั้งใจ
โอ้
บ่พอ
รู้สึกว่ารถขยื่นกระสั่นไปหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ
กินบ่แซ่บเลยกินเปล่าๆ
พอดี นี่ครับ เดินทางมาแล้วครับกลับบ้านแล้วครับ บ้านช้างของเรานะครับ โอ้ครับ นี่ครับ โอ้โห สั่นไปบ้างก็ต้องขออภัยแฟนคลับ FC นะครับ ที่กำลังรับชมณขณะนี้ โอ้โห นี่ครับ มีใครมารอบ้าง โอ้โห มีใครมารอบ้างนะครับ มีโอ้โห แม่แป้งนะครับ แม่แป้ง โอ้โหดู สั่นเลยครับ แม่แป้งโอ้
ระวังเด้อระวังเด้อ
นี่ครับ
แต่ปลาสามตัวครับ
โอ้นี้ นี่ครับมาถึงบ้านแล้วครับนี่ พ่อเบรกครับเบรก โอ้โห กำลังลง ถึงบ้านนะครับ
เราจะมาพูดแล้วใช่ไหม
นี่ครับ
อันนี้มันไลฟ์มันต้อง
คนน้ำปลาเสียงขวดน้ำปลา
เสียงปลา
เสียงปลาคือดัง
เสียงปลาคือดังดีแท้กองแรงกองแรงเลย
ดูครับ มีใครมารอน้องๆแล้วมาอยู่บ้านนะครับ มารอ แฟนคลับ FC มาวันเกิดน้องเลิฟนะครับ วันนี้ ครับ มีโมเมท้องแล้วก็โอ้ปีอยู่ด้วยกัน น้องดาวอยู่ข้างในครับ แล้วก็ เดินรัก เดี๋ยวก็ทยอยกันมานะครับ นี้เพิ่งมาจากหาปลากันนะครับ
พอไม่ติดรถได้ไม่ดีไม่ใช่เพชรโม่กินแต่ปลาปีโม่ปลาปิ้ง
สยาง สยางที่ไหน อ๋อ เดี๋ยว
เยี่ย
นี่ครับนี่ครับ
สดๆจากไร่ครับ
มันมายอดโตนะ
อยู่สระ
พอเลยมันยั่ง
มาเจ้า
เดี๋ยวหลังสงกรานต์เดี๋ยวเขาไปกิน
อันนี้เรามา
โอ
ไปกินไหม
เจ้าแล้ว
้ยตากแดดจนหน้าแดงเลยพระเจ้าเลยเนาะ
นี่
ฮะ
ตากแดดจนหน้าแดงเลยเนาะ
ไว้
ไปแล้ว
ห้องงอได้ดิ
ไปลองดูแล้วดิ
มุดน้ำจะตาแดงหน้าแดงพวกเจ้าเสียงปลาใหญ่แบบนี้
นะ โอ้ยมุดดาวจนตาแดงหน้าแดงเลยพระเจ้าเลย
นี่
อะไรนะขี่เรือขม
โอ้แล้วคนนี้ไปทำอะไร
ไปพายเรือข้ามมา
ได้เรือคว่ำ
รถเลยเอาปล่อยทำไม
โอ้โห พายเรือคว่ำนะครับจาดิม
เพ่นหน้าหมอเทปลาลง
ถ้าได้ดูคลิปของพ่อเรือนนะจะรู้ว่าใครหาปลาใครมาหาปลานะครับ <laughs> แต่ว่าเราไปด้วยกันนะครับ
ตกดูไลฟ์สด
เอา
โอ้โห
บ่ข้าวดอก
ปลาสากของแม่เลิฟเลยโอ้สุดยอดเลยเอามองไป6
สิ่งมันมั่ว
ไม่ใช่ของแม่เหรอ
เซนนะ ทีหลังต้องเอาไป10 เซนนะ รู้สึกว่า ตาข่ายเราจะเล็กกว่าปลานะครับปลา มากกว่าตัวใหญ่กว่านี้นะ
จักโลดิ
ไม่รู้ครับเอามา
10 กิโล
เดี๋ยว
เอามาแค่พอกินนะคะมาแค่
ได้อยู่10 กิโลนี่ได้เลยครับ
โลครับ เด้แผนกหามมดแดง
แล้วเราก็มาทำกับข้าวนะครับทำกับข้าววันเกิดชายเลิฟมากินด้วยกันครับ
ก้อยอ่ะมาก้อย
ของเที่ยหลายอยู่บ้านย่างไง
แฟน พ่อแฟนกับ FC แล้วก็
แผนกหามมดแดง
ขนาดนี้
พ่อแม่ชาวช้างแล้วนะครับ
ปลาจะไปทางไหนเนาะ
มาร่วมด้วยอยู่ด้วยกันนะครับวันนี้มากิน
ว่าใครจับบ้างนะครับ
ข้าวบ้านน้องดาวมงคลนะครับวันเกิดชายเลิฟแต่ว่าเรามาจัดอยู่ที่บ้านน้องเลิฟนะครับ
อุ้ยยาขามันเดียงหนีบ่นี่
นี่ก่อไฟนะครับเราจะทำเมนู ปิ้งปลาแล้วก็ก้อยปลานะครับ
โอ้ ลงมาทำไม
ก็อย่าลืมนะครับเข้ามารับชมคอยเป็นกำลังใจสนับสนุนช่องของเราหลายๆช่องนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามารับชม
ปลาที่ไหน
เกือบ
มีช่องพังปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel นะครับ แล้วก็หลายๆช่องช่องพ่อ น้องดาวแล้วก็โอ้โหวันนี้ครูสิงห์ก็มาด้วยนะครับวันนี้มาหลายเชือกนะครับก็อย่าลืมเข้าไปรับชมหลายๆช่องนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องฟังปีใหม่นะครับ ช่องฟังปีใหม่ Channel นะครับฝากเป็นกำลังใจสนับสนุน ช่องน้อยๆของเรานั้นนะครับ
เจรถไฟนี่กูเจรถไฟนี่
ช่องงอกงามนะครับ
จะละคอย
ครับฝากแฟนคลับ FC อย่าลืมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอาจจะมีคำพูดคำจาจากพ่อแฟนคลับ FC หรือโอ้ อาจจะมีคำพูดคำจาจาก
ย่างปลาเนี่ยครับ
เด็กแก๊งของเราอาจจะมีเพราะว่าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยแฟนคลับ FC ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ
ไม่ใช่เอาไปย่างปลาครับ
อันนี้ก็เป็นผู้หญิง
เดี๋ยวจะไลฟ์โอ้เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดู
แบ่งปลาให้หลาน
นะครับมี
ไหน
เมนูอะไรนะครับมีหลายอย่างนะครับอย่าลืมเข้ามารับชมกันเยอะนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ